เฮ้ยโดนโอ้โห โดน ใครที่สนใจ ID เกมต่างๆนะครับผมแนะนำนะครับนี่เลยครับแอดมินฟินนะครับช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้มากับ ID น้องผมอีกแล้วคือน้องวิทย์ครับหรือว่าแม็กกี้เอ็กบอลฮีควย2แล้วกันครับ อ่านแบบแปลกๆหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าเราไปแลกหน้าเว็บมาแล้วก็คือไอ้พวกกดเหรียญที่ละ200ทีละ20เรากดมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาแต่การ์ดเต็งๆกันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมได้ข่าวมาไว้ทุกคนมีคนเปิดการ์ดอันนี้แล้วแม่งได้นี่เว้ย CAP ยอนครับบวก8พลังเริ่มต้น120คือโหดสัตว์แต่ก่อนอื่นผมมาที่อันนี้เลย ไป มาที่อันนี้เลย10ใบแม่งเลยดาบ150แค่นั้นแหละไม่พูดอะไรเยอะ เฮ้ย ใครวะ อาร์เจนตินา CF มาราโดน่าโอเค stat 111ครับคือได้ stat 111เนี่ยผมถือว่า complete เพราะว่า stat อ่อนๆแม่งเยอะอันนี้109เห็นไหม111มาแค่ตัวเดียวโอ้โหฮาเซเบ้กากะก็มาเยอะอยู่นะครับ111สัก2ตัวไป9ใบนี้เสือเตี้ยมาราโดน่าอะไรตีบวกชั้นดี เบอร์8ครับ อังกฤษเบอร์8อังกฤษเซียมเจอเหรอเจอลาแลมพาร์ดโอเค 28,000ได้อยู่ครับพวกพี่อู้เฟลิกลามโอ้โหมาแค่2ตัวโอเคอยู่ นะครับ111มา2ตัว นะครับมีแต่คนภาวนาบอกให้โดมาเฮ้ยผมลืมเปิดเงินทุกคนไปนับกันเองแล้วกันว่า 60,000 เนี่ยมันจะได้เงินกี่ M นะครับไปนับกันเองไป นะครับเรามาดูการ์ดดีกว่าดูการ์ดแล้วมันสะใจกว่านะครับผมขอลองดูบวก8เอ้ยบวก7หน่อยนะไอวิทย์บอกว่าไม่อยากได้เสือเตี้ยครับอยากได้เสือหมอบมึงเสือภูเขาไงล่ะมึงจะปั่นจักรยานเหรอเดี๋ยวนี้ต้องบวก8เองแล้วเอามาใช้งานตัวเนี้ย บาร์คลี่ด้วยก็ได้ เฮ้ย EB CAP บวก7ยอนครับก็ได้หูผมอิจฉามากเลยนะที่รู้ว่ามีคนได้เนี่ยฮะ ยอนครับ CAP บวก8 stat แม่งเริ่มหู เย็ดกระเบื้องโอเคผมว่าการพวกนี้มันจะทำให้นักเตะเราเต็มนะเราไปที่อันนี้เลย นะครับผมขอลองเปิดทีละใบบ้างนะอันนี้แต่อันนี้แม่งไม่ควรทีละใบที่สุดละมันควรเปิดไปเลยทีเดียวเพราะ stat มัน111อยู่แล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมัน stat 111อยู่แล้วครับสำหรับดาฟ30 CAP นะครับงั้นผมเปิดชุดเดียวไปเลย นะครับแลมพาร์ดตัวเดิมมันก็ได้ประมาณนี้แหละ 20,000 20,000 บวกอะไรอย่างเงี้ยครับเกือบ 30,000 ซึ่งไม่รู้ว่าขายออกหรือยังนะครับเนี่ยครับ111หมดเลยครับโรนัลโดกลายเป็นถูกสุดนะทุกคนคริสเตียโนโรนัลโดปีนี้กลายเป็นเกลือสุดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเพราะอะไรเดี๋ยวก่อนที่เราไปที่บวก8เรามาที่เชลซีแล้วกันทีละใบไปเหมือนเดิม ทีละใบไป กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเอสเซียงครับทุกคน คือยังไงแม่งก็ต้องออกอ่ะเผลอๆเอสเซียงมาไม่ต่ำกว่า3ตัวเหมือนเดิม มึงดูไปมันล็อกไหมอะถ้าเกิดได้เอสเซียงอีกตัวหนึ่งกูเปลี่ยนออกอะนะ ควยเบอร์9เฟอร์นันโด ตอเรสครับทุกคนแต่ตอนนี้ราคาเหมือนมันยังไม่ขึ้นนะโอ้โหขึ้นมาแค่100 กว่า M เองครับทุกคนราคาขึ้นยากมากครับเฟอร์นันโดตอเรส ใคร โอ้เฟอร์นันโด เดี๋ยวพอได้แล้วมั้งเฟอร์นันโดอะ แลมพาร์ดมั่งก็ได้เพื่อน แลมพาร์ดมั่งก็ได้ครับเฟอร์นันโดตอเรสตอนนี้มันขายไม่ได้ โอ้คนรับเป็น100ตัวราคาไม่ดีดผมจะหลุดเอ้ย เฮ้ย มึงอะไร เฮ้ยพอไหม เดี๋ยวนะ แต่ผมยังมั่นใจว่าเฟอร์นันโดตอเรสอนาคตมันจะแพงกว่าหลายๆตัวที่รับ stat 105เฮ้ย
What? What the fuck?
กูไม่ตลกแล้วนะ มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย rate ในเกมมึงเล่นอะไรหรือว่ามัน4หรือ5ตัวติดแล้ววะเนี่ยกูจะรั่วครับขอได้ไหมพี่ตอเลสมันดักกันไป100ตัวเองไม่ได้หรอกน้องชายตอเลสแม่งดักกันเกือบ200ตัวตอนนี้ราคาไม่ดีมึงจะได้ได้ไงล่ะ ใช่ไหมล่ะไปเฮ้ยทำไมมันดูง่ายอย่างวะตอเลส ไม่เอา ด็อกบาใช่ไหมดีดีเย่โอเคดีดีเย่แพงหน่อย ดีดีเย่แพงหน่อย เรามากันที่บวก8เลยก็ได้ครับใครเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ครบ 40,000 ติดตามเลยนะเดี๋ยวมี ID แสนล้านมาแจกกดติดตามเข้ามาครับ เดี๋ยวจัดเลยกดเลยครับ ไป8ใบรวด CAP ยอนครับไม่ได้วะ ใครอะเนเธอร์แลนด์เหรอ GK โอ้โห เชียเอ้ยน้องใน stream มีคนนึงแม่งบอกแม่งได้โยนครับบวก8แล้วมึงดูสภาพที่กูได้ดิ โอเส้นบวก8นี้ โอ้โห ขอใบนึงก่อน นะครับขอใบนึงก่อน พี่บอลครับผมคนอีสานครับครับผมแล้วน้องบอกพี่ทำไมอะ โอ้โหกินแหนกปะเนี่ย โอ้โหบวก8ยังขายไม่ออกมึงมาบวก6กูจะช้ำอ่ะ นะครับมาบวก6กูจะช้ำครับโอ้โหตัวเดิม ใช่ไหม CM โอ้ยเดี๋ยวยอกไอวิท116ไอวิท116 116แค่ 90,000 ไม่ได้นะ วิลเลียมโอเค ไอสัตว์น้องคนนั้นได้120กูได้116อ่ะมึงมาดิ ไอวิทอะไรตีบวกเอาไปตี icon ซีดานบวก5นะครับอะไรตัวนี้เขาขายนอกกันได้บอกเลย116อ่ะพอ115ก็เป็นแสนแล้วกูให้มึงเลยวิท115เป็นแสน116ยังไงก็นอกเดยอง เอาไปใช้ได้ด้วย FP 22ไม่เยอะ6ใบแม่งเลย กูเดือนแล้วหลายคนบอกอะไรชั้นดีเฮ้ยเจ้าของไอดีจะเอาไปเล่นเองบอกอะไรชั้นดีอะไรล่ะ เฮ้ย CM เพียนิชเหรอบวก8ได้ไหมเพียนิชบวก8เอามาดิ 6,000 ล้านดีใจเพื่อดีใจเพื่อโอ้คิดแน่ไอเนี้ยมาแล้วโอ้โหฮาเซเบ้เพื่อนมิยาบิเฮ้ยแต่บวก8มาเยอะนะรอบนี้แต่ stat ไม่เยอะครับ stat ดูกาวครับน้องชาย นะครับ มาอีก6ใบ ทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะเองกดติดตามเข้ามาเถอะพี่ขอร้องนะครับน้องชายไปเลยครับโอ้โหเต็ม เต็มนี่ขนาดเปิดแต่การเน้นๆแล้วนะ เปิดไปก่อน4ใบผมไปลงนักเตะ UP ปากีซังไม่ใช่ ฝรั่งเศส UP LB เหรอวะ โอ้โหลูก้า เฮ้ยทำไมแพงจังเลยอ่ะราคาบั๊กมากเลยครับแพงสัตว์โอ้โหที่นี่ก็แพงโอ้โห150 40,000กับ60,000สเกลเลเบิร์กโอ้โหแพงทั้งนั้นเมียเนี่ย2,000 M ดูน่าเชื่อถือนิดนึงครับนอกนั้นบั๊กหมดเลยเดี๋ยวผมขอเคลียร์นักเตะสักครู่นะครับเดี๋ยวขอไปแลกเปลี่ยนดีกว่าจะได้เร็วต้องคุมแล้วครับทุกคนนะกูขอเหอะเอ้ยแต่ว่า ID นี้ผมได้โดไปแล้วด้วยนะครับทุกคนครับก่อนอื่นเลยผมขอโปรโมทนิดนึงได้ไหมก่อนกดนะครับใครที่มีกำลังนะครับกด member ผมได้นะห้องช่องผมมีระบบสมาชิกระบบ member เนาะเดือนละ35 บาทเดือนนึงก็ตกวันละบาทนิดๆนะครับทุกคนใครกดแล้วก็จะได้โลโก้หน้าชื่อเป็นสีเขียวอะไรครับผม stream ทุกวันเนาะมาช่วยกันกดได้ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับมากดกันได้ครับ ไปเลยใบแรก รองเท้าขาวเบอร์11 G Bell โอเค G Bell ปีฮอตไม่แย่อันนี้ผมบอกเลยไม่แย่ไม่แย่40,000 ล้านไม่แย่ครับไปครับ อีกอันนึง โรนโดไป เฮ้ย โรนโดชัวร์บราซิลไม่ใช่แล้วฟาวเลอร์
ที่ผมมีตังที่บ้านผมขายวิตามีนอีครับ
โรนัลโดเป็นฟาวเลอร์
หรือที่ไทยรู้จักกันในชื่อยาอีครับ
เอา ที่ผมมีตังค์เพราะผมขายวิตามินอีหรือที่ไทยรู้จักชื่อว่ายาอีเดี๋ยวบอดเวย์ไปอีกใบหนึ่งตอนแรกแหม่กูโดอ้วนเห็นเบอร์9ปึ๊บแม่งฟาวเลอร์คนละโคตรเลยเบอร์2เหรอวะ โกดิน โอ้โห โอ้โห จีเบลจีบาเล่เดี๋ยวจีบาเล่อ่านไปนี่โดนคอมเมนต์ด่าพวดพลาดเลย โกดิน20,000 ล้านไหวพวกเนี้ยรองเท้าแดงเฮ้ย เนมาโอเคเนมาโอเค เนมาโอเคครับจุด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 อ่ะ19,000เองเหรอ มึง19,000เองเหรอวะ มึงต้องแพงกว่านี้ดิเพื่อนเนหมากดที่นอนหนูบ้าง นะครับขอไปที่นอนหนูหน่อย รองเท้าแดงเบอร์ยาวเลยสเปนเบอร์เยอะๆอย่างนี้แม่งหาดียากมาก ซินวาโอ้10,000 M ว่ะ ต้องเนม่า LH นะ น้องวิทย์อยากได้เจ้าเนม่า H พี่จัดให้แต่ตอนนี้มึงเอากุลลิตฮอตไปก่อน ได้ไหม เฮ้ย ได้ลุ้นว่ะ เบอร์10 เบอร์10 CAM ใครวะ โอ้โห มาราโดน่าดีปะวะ 50,000 โอเค โอเค 50,000 ก็โอเคอยู่ นะครับ ถือว่าไม่แย่นะ มาราโดน่าอูใส่ต่างหูทองด้วยนะ มาราโดน่า มึงจะหล่อเกิน นะครับ เป็นนักบอลใส่ต่างหูทอง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อที่ BOE บวก8กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอคัดนักเตะเหมือนเดิม คือตอนนี้ผมคัดนักเตะจนคล่องมาก ตอนนี้ผมขอเล่าเต้าข่าวอย่างหนึ่งนะ คือเมื่อวันนี้ผมอะไปดูที่เขาแข่ง icon มา
พี่วินจัดอีก100,000เลยคนดูใจถึง
จัดอีก100,000 คือผมบอกก่อนนะทุกคนวันนี้ผมไปดูการแข่ง icon ในช่องหลักของ FIFA Online 4 มา ซึ่งผมก็ดูแข่งอยู่เฉยๆนะ ผมก็ดูแข่งดูในมือถือผมไม่ได้ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ พอตอนยิงเข้าอ่ะผมก็จะมาดูคอมเมนต์ และอยู่ๆอ่ะผมเห็นคอมเมนต์อะไรไม่รู้เต็มไปเลย บอลรักเจนัน น้องบอลรักเจนัน คือขึ้นมาพลืดเลยเว้ยน้องบอลรักเจนัน คือผมงงมากคืออะไร คือมึงไม่ต้องไปพิมพ์อะไรอย่างนั้นก็ได้ไม่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับการแข่งเลยผมงงมาก คืออะไรน้องบอลรักเจนัน แล้วเจนันเขาก็ไม่ใช่แฟนผม แล้วผมก็ไม่ได้ คือผมก็รู้จักเขาแหละผมรักเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์อะแต่มึงรักเจนันรักเจนันเต็มไปหมด พูดมากทำไมเปิดเลยดีกว่า ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ โอ้โห ใครวะ เฮ้ย CDM โปแลนด์110 หมื่นเดียว ขอหน่อย วาลาน วาลานผมขอหน่อยเถอะ ได้ไหม สักตัว เฮ้ย โอ้โห ภาพโหลดเร็วด้วย เยมันเหรอ CAM เยมันใครดีๆ ว้าย มาโคร้อย เอาไว้ขอหน่อย ตะโกนเพื่อ เอาหน่อยเถอะ เอาหน่อย กินน้ำหนึ่งที รูปร่างผอมเพรียว เบิร์นเยี่ยม โอ้โห เตเลมัน ใช่ไหมโอ้ ทุกคนครับ หนักแล้วอ่ะ เชี่ยอีก3ใบ เอาหน่อย ขอเหอะ พี่ผมขอห้อยพระสมเด็จผมแป๊บหนึ่งนะ สมเด็จฮุนเซน เฮ้ย สเปน โอ้โห คาบาฮาว โอ้โห109 108อันนี้มือขี้ของจริง มือขี้ของจริง คนมือขี้ต้องไง ต้องโดนด่า อย่าซีดเยอะ เดี๋ยวเสียว อุ้ยซีดอีกแล้ว รูปร่างใหญ่หน่อยอันนี้ โอ้โห แต่ประเทศมันไม่น่าได้ โอ้ซันก้าปะโอ้โห ซันก้า ผมขอพีคสักตัวหนึ่งให้ผมแบบเฮดังๆ ให้ข้างบ้านแม่งมาด่าผมเลยพรุ่งนี้ เอาหน่อยเฮียกูจะเฮให้ลั่นเลย เกิดตัวดีๆมา ให้ข้างบ้านแม่งมาด่ากูพรุ่งนี้เลย รองเท้าเหลือง เฮ้ย อังกฤษ โอ้ซานโช ปีนี้ซานโชมัน111 ได้ไหมวะ กลางๆเนาะเรามาวัดกันที่ LH คือถ้าเกิด LH บวก8ออกดีคือจบทุกอย่างคือเรื่องเงียบแต่ก่อนอื่นคัดนักเตะเหมือนเดิมครับทุกคน เดี๋ยวคนตกใจไปเลยครับทุกคนใบแรก โอ้โหรูปร่างปกติว่ะบราซิลเฮ้ยโดนโอ้ยโดนขี้คาร์ลอสไอสัตว์โอ้โห เห็นหัวโล้นๆ โอ้ย เชี่ยเห็นหัวเห็นบราซิลแล้วหัวโล้นๆก็จริงนะโดอ้วนอะไรเบอร์4แต่คือแบบเราเห็นหัวโล้นเราเห็นบราซิลไงเราเอาไปก่อนเลย สะดุ้งโหยงเลยเหี้ยเบอร์4กูโดอ้วนเฉย นี่เพื่อนมันโอ้โกเลยว่ะ โอ้ฝรั่งเศสโยลิส อะไรชั้นดีครับ112เป็นอะไรได้อยู่ 19,000โอ้ไม่ได้โดอ้วนได้เพื่อนโดมา ปฏิกิริยา121เฮ้ยอีก4ใบ เอาหน่อยดิ ได้ตัวตั้งแสนล้านมาทีเดียวเองเหรอ รองเท้าเหลืองเบอร์4ใครวะเบอร์4ไอเปริสิตใช่ไหมเปริสิต กูเอาอะไรมาเนี่ย27,000เฮีย กูเอาอะไรมา เชี่ย เอาหน่อย เฮ้ยรองเท้าชมพูเบอร์9ฝรั่งเศสชิลูปีเหรอเท่าไหร่พลัง112ชิลูปี40,000มันกากกว่า MOG ใช่ไหม กากกว่า MOG เยอะเลยอ่ะกูกำพระแน่นเลย เผื่อพระในคอจะกระโดดมาช่วยมั่งมีตั้ง 4-5 องค์เนี่ย องค์ไหนก็ได้กระโดดมาช่วยกูหน่อยเถอะ รองเท้าขาวโอ้โหเบอร์10กว่า เยอรมันเหรอฮะ CF เยอรมันมุลเลอร์โอ้ ตายตายมุลเลอร์เอ้ยแต่มุลเลอร์ขายออกอยู่ผมเห็นมีคนรับอยู่ 70,000 ล้าน ได้ 70,000 ล้านก็โอเคแสนได้ไหม แสนได้ไหม ได้ไหมกูถามเนี่ยได้ไหม แสนล้าน โอ้โห แสนล้านครับทุกคน ยักษ์เด่นครับชไมเคิลครับ111ครับ10,000ผมลองกด6เลยไหม เชี่ยเอ้ยครั้งนี้แม่งไม่มีพีคออกมาเลยว่ะมีแต่เพื่อนโดอ้วนออกมาเอาไป6ใบเลย จบ ดูดิ6ใบจะมีตัวดีๆให้กูไหม พระในคอเนี่ยเป็น10 10องค์ไม่ช่วยอะไรกูเลยเยอรมัน ใครวะเอฟเฟนแบกโอเคเอฟเฟนแบก 17,000 โอ้โห ตัวแพงสุด 17,000 อะตัวอื่นคือไม่ต้องลุ้นแล้วอะนะครับตัวอื่นคือแบบไปขี้เลยครับทุกคน สุดท้ายแล้วครับ110 icon ครับทุกคน โอเค เบอร์21ปุตกัสโอเคเอ้ยปีโลปุตกัสอะไรอะ ปุตกัสอะไรอะเดี๋ยวกดแม่ง5ใบเลยทุกคนจบใบนี้เดี๋ยวกด5ใบเลย เบอร์อะไร โอ้ซันเชสไปแม่ง5เลยกูข้างแล้วกูตกมันแล้วพระไม่ช่วยเลยเลยออกเลย พระผมไม่ช่วยอะไรแล้ว โอ้บักโจ้แพงสุด5ใบรวดน้องนั้นเกลือแน่นอนบักโจ้ 14,000 แพงสุดโอเคครับทุกคนนี่ก็คือผลประกอบการของ 60,000 บาทนะเองอย่าไปรวมวาลานะวาลานี้ซื้อมานะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ 60,000 บาท พวกเองคิดเห็นยังไงเองคอมเมนต์กันมานะด่าได้แต่เบาๆนะครับขอบคุณครับทุกคนครับทุกคนมากันอีกครั้งหนึ่งครับอีกชุดหนึ่ง3ใบอันนี้ก็ประมาณอีก10,000อะตีไป10,000นะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปเปิดที่อันนี้ก่อนอันนี้คือไปกันเร็วๆเลยเพราะเหลือแต่การเน้นๆและบวก8เดี๋ยวผมจัดให้ โยฮันครับ โยฮันครับบวก8ไป เฮ้ย EBS ฝรั่งเศสกิตนิกกิตแหนกเฮียอะไรนะกากๆอ่ะ มาประจำครับทุกคน แม่งมาเป็นงานประจำจริงๆมาครับ เชลซีปีเชลซีตัวอะไรก็ได้ครับบวก6ถึงบวก8มาเอา LH ไปเลยครับโลภเกินโอ้โหเมียบีเอาอีมาอีกแล้ว โอ้โหกากวะ โอ้โห ใน VCD ผมก็ดูมึงยังตามมาหลอกหลอนในเกม FIFA Online 4เหรอครับ ไอ้กระเบื้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงเหรอวะ ไปบวก8ปีฮอตโอ้โหขาตันๆอย่างนี้ตัวอะไรวะ CB อาร์เจน พี่ทอมตาขวางนะ พี่ทอมแห่งขับอินดี้จีนตาขวางแล้ว พี่ทอมเห็นกูเปิดได้นักเตะอย่างนี้พี่ทอมบอกว่า พี่ทอมขัดปืนรอกูแล้วตอนนี้ มาครับทุกคน ปีฮอตบวก8ครับขอคัดนักเตะสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับเอากุลิตให้พี่ทอมมี่ไปหน่อย นะครับคือตอนนี้เปิดการ์ดมา 3-4 ใบเนี่ยกากหมดเลย 3-4 ครั้งให้พี่ทอมเนี่ยกากหมดเลยตอนนี้พี่ทอมขัดปืนแล้วเกิด ID นี้กูกากอีกไป พี่ทอมแม่งเช็ดปืนอย่างนี้แล้วตอนนี้ รอดูตัวนี้เลย โอ้โห พี่ทอมผมขอโทษเฮ้ยแต่นอยเออร์อยู่พี่ทอมแต่นอยเออร์อยู่พี่ทอมนอยเออร์อยู่พี่ทอมนอยเออร์อยู่ 20,000 20,000 20,000 เพราะตัวไม่ถึงหมื่นมันก็มีไงปีฮอต นอยเออร์ผมว่าขายออกพี่ทอมโอ้ป้า BOE บวก8คัดแป๊บนึงนะคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมพยายามใบเนี้ยผมพยายามเอาโกออกให้มากที่สุดเลยนะคือมันจะได้ลุ้นไงถ้าเกิดเสื้อโกมาแม่งลุ้นยาก นะครับแต่ว่าก็เก็บไว้บ้างนะโกพลังเยอะๆอย่างเงี้ยเอาเข้ามาครับทุกคนเปิดแม่งทีเผลอไปเลย โอ้โหโดเนทมาแล้ว
คริทีเรียแผนซีแท็กติก9 ครับเปลี่ยนยังไงดี
ได้ครับ ครับผม รองเท้าเหลือง อิตาลี CM อิตาลีดีๆหน่อย บาเลนละ เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวปีอยู่ไหนเขียวเหนียวปีสุดจันไว้อะเสียวเหนียวปีเสียวเหนียวปี สุดจันไว้เสียวเหนียวปีขอหน่อยเสียวเหนียวปีโอ้ยมันเขียวไม่ทันน่ะ ผิดสุดจันไว้วะ รองเท้าขาวเฮ้ยเบอร์9โอ้ลูกากูแพงวะ โอ้110เงิน M ไม่ต้องนับแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวนับให้ก็ได้ 90,000 ทุกคน ของเดิม 90,000 ไปแต่การเน้นๆเต็งๆเหมือนเดิมนะครับของไอวิท 60,000 ของพี่ทอม 10,000 เป็น 70,000 ID นี้อีก 10,000 80,000 ทุกคน วันนี้มันจะผ่านมือผม 80,000 นะครับ เอาหน่อยเฮ้ย ไป4ใบ4ใบเอาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอันนี้กากอยู่แล้วครับอันนี้มันลุ้นให้ดีไม่ได้ครับมันได้อยู่แค่นี้แหละครับทุกคน นะครับ บวก7ก็ไม่น่าจะได้ดีๆอ่ะ10ใบ11ใบอ่ะ CAP ยอนครับมาโชว์มันหน่อยไหม โอ้โหด็อกบ้าเหรอ บราซิล RW บราซิลโรนัลดินโญ่บวก7โรนัลดินโญ่ 70,000 เฮ้ยได้อยู่นะ ขายออกปะวะ แต่มัน113อ่ะผมว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะ นะครับมันก็น่าจะไม่แย่นะถ้าเกิดการนี้สุดบวก8แล้วโรนัลดินโญ่เป็นบวก8นี่กูจุงนะเรามาที่บวก5เลยละกัน นะครับจัดแม่ง2ใบเลย จบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ111มาทั้ง2ตัวปะโอ้โหโกมาคงจะ111แหละ โอ้ยยักษ์เดนได้อยู่นะยักษ์เดน โอเคยักษ์เดน111อยู่ขายได้ครับ อีกตัวนึงอะว้าย105แดกเลอร์ จะรั่วครับทุกคนดาฟ30มัน111อยู่แล้วอันนี้แทบไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยจริงๆครับมันยังไงมันก็ได้111นะครับมันแล้วก็ 20,000 กว่า M นะครับประมาณนี้ขายออกไม่ออกก็อีกเรื่องนึงอาซา เนี่ย111อยู่แล้วครับ 21,000 ขายออกไม่ออกก็ดูในตลาดอีกทีนึงครับไปกดแม่งเลย กดแม่งเลย Go FP7 Areola FP10 กูตัวFP8 นี่โป๊ะเฮ้ย RM โปรตุเกสไว้ ลาฟา ลุ้นบวก8ดีๆมาแม่ง โอ้โห ไป เอาหน่อยเฮ้ย LH บวก8ได้ไหมรองเท้าชมพู สเปน RW สเปนไม่น่าจะดีเปโด เฮ้ยไหนน้องใครรับเปโดโอ้โหเปโดกูรู้ว่าแพง แม่งพิมพ์มาฝัดหน้าแชทกูพี่ผมอยากได้เปโด LH บวก8ผมรับเปโด LH บวก8กูนึกว่าสัก 2-3 หมื่นชิบหาย 2,000 เอ้ย 8,000 นี่ครับ เดี๋ยวขอเปิดไปที่บวก7โอ้โหเดินเลยว่ะ ทุกคนครับ ขอไล่ดวงไปที่บวก7ก่อนนะ นี่ครับ ไล่ดวงแป๊บทุกคน ข้ามไปเลยเปริสิตบวก7มาดิ ขอโรนัลดินโญ่แบบบวก7แบบเมื่อกี้ได้ไหม ขอบวก7โรนัลดินโญ่อีกทีนึงได้ไหมฮะทุกคน ขอเหอะ ขอเหอะ มาเลสบวก7จะหลุด นี่ครับ ไป บวก7 CAP มาบวก7 CAP ใครก็ได้ตอนนี้โอ้ MC เกียร์ โอเคครับทุกคนก็ ต้องลุ้นบวก8แล้วล่ะแล้วบวก8ก็ไปอ่ะอันนี้นี่เหลืออันนี้เหลือนี้เหลือนี้เดี๋ยวไปดับเดี๋ยวไปดับ เดี๋ยวไปดับ โอ้โห VTR ว่ะเบอร์4อ่ะ กูอ่อยแล้วนะเสียงกูอ่ะถ้าเกิดโกดินเหรอ โอคาเซเลส 15,000 ได้อยู่ปะวะ ก็ได้แหละนะครับก็ต้องได้แหละไม่ได้ก็ต้องได้เพราะกูได้มาแล้วอ่ะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอคัดนักเตะสักครู่นะครับปีฮอตบวก8นะครับผม คลิปนี้วันนี้หมื่นที่7แล้วนะเฮ้ย ไม่ใช่7ขอยวิทย์6พี่ทอม1 8 7 8อันนี้หมื่นที่8ไปเลยหมื่นที่8หมื่นที่8อย่าค้างนานสิหมื่นที่8เฮ้ยเบอร์10ได้ลุ้นนะอังกฤษ CM อังกฤษ พอสโค6ได้ป่าวะ มันดีใจไม่สุดอะดิมันไม่ถึงแสน ได้แหละได้แหละที่ได้10,000 20,000กูไม่ถามว่าได้ไหมที่กูได้60,000กูทำมาเป็นถามว่าได้ไหม นะครับทุกคนโอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาที่ BOE บวก8กันต่อนะครับบวก8คัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแฮร์รี่เคนหมวย แฮร์รี่เคนหมวย ไม่ต้องหวังตัวสูง
ติดตามตลอดครับจานไว 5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 
ขอบคุณครับสำหรับติดตามจานไว เฮ้ยเฮ้ยสเปน โอ้ซาอู เห็นมีคนบอกว่าซาอูฟูเชลซีเหรอ มีคนหาซื้อเหรอ เฮีย17,000 17,000เองทุกคนครับ แม่งวัดกันที่ LH ผมแล้วแหละ นะครับว่า LH บวก8ผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเจ๊งไม่เจ๊งวัดกันตรงนี้แหละครับน้องชาย มึงจะแช่งก็แช่งมาไอ้สัตว์กูลุยแล้วน้องชายครับ กูเองจะแช่งพี่มึงก็แช่งมา วะเนี่ยเฮ้ย ใครวะ อังกฤษ CB อังกฤษ โอ้โหบ๊อบบี้มัว 36,000ราคา เกลือใช่ไหมเดี๋ยวนี้ได้ตัว 30,000ต้องเกลือแล้วแหละเพราะคนอื่นเขาได้เป็นล้านเอ้ยเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านกดแม่ง3ใบเลย icon กูเดือดแล้วไอ้สัส เบอร์4เปอร์ตีสเปนไม่ใช่โอ้โหเอียโล เฟอร์นันโดเอียโลครับทุกคน ค่อนข้างเหี้ยเมื่อกี้ผมพูดเลยโอ้ยเดซายี่อาชิโคเมื่อกี้ไอ้บวก8 LH อะกากกว่าปีฮอตอีกปีฮอตผมได้สโคไงแม่ง 5-6 หมื่น นะครับ กองแช่งแม่งเฮลั่นเลยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงออกมาจาก stream เลย ใครวะ บราซิลอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกาลินชา ครับตัวประจำ ก็ นี่ก็คือผลประกอบการนะครับตัวที่นี่แพงสุดครับซึ่งเป็นใครก็ไม่ซึ่งแบบมาจากการ์ดอะไรก็ไม่รู้ นะครับ โหบวก8ทุกคนดูดิ โคตรกืออะ โอเคครับทุกคนก็กดไลค์กดติดเป้งด้วยนะครับ